สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนไทยบายครูจันจิลาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องคำพ้องเสียงพ้องรูปนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เราไปดูความหมายของคำพ้องเสียงพ้องรูปกันนะคะ ว่าคำพ้องเสียงพ้องรูปมันคืออะไรนะคะ มันคือคำที่เขียนเหมือนกันค่ะนักเรียนคะ เขียนเหมือนกันแล้วยังอ่านออกเสียงเหมือนกันด้วยนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันคือความหมายค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ภาพนี้ค่ะ นักเรียนเห็นเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพขันน้ำใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตดูคำว่าขันใช่ไหมคะ ภาพที่สองค่ะ เป็นภาพการขันน็อตนะคะ นักเรียนสังเกตคำว่าขันใช่ไหมคะ ภาพที่สามเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพไก่ขันค่ะ และภาพที่สี่เป็นภาพขำขันนะคะ นักเรียนสังเกตคำว่าขันทั้งสี่คำนะคะ เขียนเหมือนกันไหมคะ เขียนเหมือนกันค่ะ อ่านออกเสียงเหมือนกันไหม อ่านออกเสียงเหมือนกันด้วยนะคะ เรามาดูความหมายแรกนะคะ ขันน้ำเป็นภาชนะใช่ไหมคะ ที่เอาไว้ใส่น้ำตักน้ำใช่ไหมคะ ขันน็อตหมายถึงทำให้แน่นใช่ไหมคะ ไก่ขันนะคะ เป็นคำกริยานะคะ เป็นการแสดงอาการของไก่ใช่ไหมคะ ขำขันเป็นคำวิเศษใช่ไหมคะ คำพ้องเสียงคำพ้องรูปนะคะ ยังแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ เราไปดูอันแรกกันค่ะ อันแรกคือความหมายโดยตรงค่ะ เป็นคำที่มีความหมายตามพจนานุกรมนะคะ อันที่สองเป็นความหมายโดยนัยหรือนัยยะนะคะ หมายถึงความหมายแฝงหรือความหมายทางอ้อมนะคะ ความหมายโดยนัยก็สามารถแบ่งออกเป็นอันแรกคือความหมายโดยนัยยะประวัตินะคะ ไม่ได้มีความหมายโดยตรง แต่จะนึกถึงอีกสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวโยงกับคำคำนั้นนะคะ เช่น หมาวัด หมายถึงผู้ชายที่มีฐานะต่ำต้อยค่ะ และความหมายเปรียบเทียบนะคะ จะช่วยให้เกิดความรู้สึก เห็นลักษณะของสิ่งนั้นได้ชัดเจนขึ้น เช่น ลูกคือดวงใจของพ่อแม่เป็นต้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างคำพ้องเสียงพ้องรูปที่มีความหมายโดยนัยกันนะคะ เริ่มที่คำแรกค่ะ คำว่าหงส์นะคะ หมายถึงนกจำพวกเป็ดลำตัวใหญ่ คอยาว เป็นความหมายโดยตรงนะคะ ส่วนหงส์ที่แปลว่าผู้ดี ผู้มีศักดิ์ศรี เป็นความหมายโดยนัยนะคะ ดวงใจนะคะหมายถึงหัวใจ อวัยวะภายในร่างกายอันนี้เป็นความหมายโดยตรงนะคะส่วนดวงใจที่หมายถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนี้เป็นความหมายโดยในนะคะ ปลาซิวนะคะหมายถึงปลาชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กอันนี้เป็นความหมายโดยตรงนะคะ ปลาซิวที่หมายถึงใจเสาะอันนั้นจะเป็นความหมายโดยในนะคะ เรามาดูคำพ้องเสียงพ้องรูปนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะความหมายโดยตรงนะคะ ลิงกินกล้วยนะคะคำว่ากล้วยเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ส่วนความหมายโดยในนะคะความหมายโดยนัยประวัตินะคะเช่นตัวอย่างข้อสอบกล้วยกล้วยใครๆก็ทำได้กล้วยตัวนี้หมายถึงง่ายนะคะต่อไปความหมายเชิงเปรียบเทียบบ้างนะคะ ลูกคือดวงใจของพ่อแม่คำว่าดวงใจในที่นี้หมายถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เรามาถึงสรุปแนวคิดสำคัญกันนะคะว่าคำพ้องเสียงคำพ้องรูปนะคะเป็นคำที่เขียนเหมือนกันค่ะ และเป็นคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่มีความหมายต่างกันนะคะ มาถึงกิจกรรมช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะเด็กๆตอนที่หนึ่งนะคะ หน้าที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ เด็กๆเตรียมนะคะเตรียมแบบฝึกหัดหลักภาษาเล่มสีแสดทำไปพร้อมกันเลยนะคะตอนที่หนึ่งนะคะให้บอกความหมายของคำพ้องเสียงคำพ้องรูปนะคะ อย่างเช่นนะคะคำว่าหอมค่ะ คำว่าหอมที่แปลที่เป็นคำนามนะคะหมายถึงอะไรคะหมายถึงหัวหอมใช่ไหมคะ หอมที่เป็นคำกริยานะคะหมายถึงอาการที่ใช้จมูกนะคะดมไปที่แก้มนะคะหอมที่หมายถึงคำวิเศษค่ะหมายถึงกลิ่นหอมนะคะ เราไปดูคำต่อไปนะคะคำว่าเขาค่ะ เขาที่เป็นคำนามหมายถึงอะไรคะเด็กๆหมายถึงภูเขาได้ไหมได้นะคะเป็นคำนามมีอะไรอีกนะคะ สิ่งที่งอกขึ้นบนหัวสัตว์นะคะเช่นเขาวัวเขาควายนะคะ เขาที่เป็นคำสรรพนามหมายถึงอะไรคะ หมายถึงผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะเช่นเขาไม่สบายจึงไม่ได้มาโรงเรียนเป็นต้นนะคะ มาถึงคำต่อไปค่ะคำว่าสางนะคะ คำนามค่ะสางหมายถึงอะไรคะ หมายถึงผีสางหมายถึงดวงวิญญาณได้ไหมได้นะคะ คำกริยาค่ะ เช่นสางผมนะคะ คำกริยาอีกตัวนึงค่ะรุ่งสางได้ไหมคะได้นะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าฟันค่ะคำนามค่ะหมายถึงอะไรได้คะเด็กๆหมายถึงอวัยวะที่ใช้บดเคี้ยวอาหารใช่ไหมคะ คำกริยาค่ะ ฟาดฟันได้ไหมคะได้นะคะฟันดาบก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าตานะคะ คำนามหมายถึงอะไรได้บ้างเอ่ย หมายถึงอวัยวะที่ใช้ในการมองเห็นก็ได้ใช่ไหมคะ มีคำนามอีกค่ะหมายถึงอะไรคะเด็กๆหมายถึงพ่อของคุณแม่นะคะก็เรียกคุณตาได้นะคะ มาถึงกิจกรรมตอนที่สองนะคะหน้าห้าสิบแปดนะคะ ให้เด็กๆบอกความหมายของคำพ้องเสียงพ้องรูปนะคะ เราไปดูตัวอย่างแรกกันค่ะลิงค่ะความหมายโดยตรงหมายถึงอะไรคะ หมายถึงสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะมีขนตามลำตัวนะคะ ลิงความหมายโดยในล่ะคะเด็กๆคิดว่าหมายถึงอะไรคะ หมายถึงเด็กที่ซุกซนไม่อยู่นิ่งนะคะ แต่เด็กของคุณครูเป็นเด็กดีทุกคนนะคะ คำต่อไปกันค่ะคำว่าเสือนะคะความหมายโดยตรงค่ะเสือหมายถึง สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมมีขนตามตัวกินเนื้อเป็นอาหารนะคะ แล้วเสือที่มีความหมายโดยในล่ะคะหมายถึงอะไรกันคะเด็กๆหมายถึงนักเลงอันธพาลใช่ไหมคะเด็กๆเคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ มาถึงคำต่อไปค่ะคำว่าแม่พิมพ์นะคะความหมายโดยตรงแม่พิมพ์หมายถึงอะไรคะเด็กๆหมายถึงสิ่งที่เป็นต้นแบบนะคะ เช่นแม่พิมพ์ที่ทำขนมใช่ไหมคะ ส่วนแม่พิมพ์ที่เป็นความหมายโดยในล่ะคะหมายถึงอะไรคะ หมายถึงคุณครูนะคะแม่พิมพ์ของชาติเด็กๆเคยได้ยินกันไหมคะ คำต่อไปกันเลยนะคะคำว่าหินนะคะความหมายโดยตรงคำว่าหินหมายถึงอะไรคะเด็กๆหมายถึงของแข็งชนิดหนึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าหินที่เป็นความหมายโดยในล่ะคะหมายถึงอะไรคะ หมายถึงยากนะคะเช่นข้อสอบข้อนี้หินจังเลยนะคะไม่ได้แปลว่าข้อสอบแข็งแต่แปลว่าข้อสอบมันยากนะคะ มาถึงกิจกรรมตอนที่สามนะคะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบเก้านะคะ บอกความหมายของคำพ้องเสียงคำพ้องรูปที่ขีดเส้นใต้โดยดูความหมายดูคำแวดล้อมในประโยคด้วยนะคะเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกค่ะ ฉันคบเธอมาตั้งนานเพิ่งรู้วันนี้เองว่าเธอเป็นเด็กเลี้ยงแกะเขาขีดเส้นใต้คำว่าอะไรคะขีดเส้นใต้คำว่าเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงคนโกหกคนพูดปดนะคะ ข้อที่สองค่ะ น้องฟ้าสวยดุจ เทพธิดานะคะขีดเส้นใต้คำว่าเทพธิดาเด็กๆคิดว่าเทพธิดาหมายถึงอะไรคะ เทพธิดาหมายถึงสวยเหมือนนางฟ้านั่นเองนะคะ พลทำอะไรชักช้าเป็นเต่านะคะ ข้อที่สามนะคะ ขีดเส้นใต้คำว่าเต่าค่ะ เต่าในที่นี้หมายถึงอะไรคะเด็กๆ หมายถึงช้ามากนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่สี่กันเลยนะคะ เขาทำงานตามที่หัวหน้าสั่งเหมือนหุ่นยนต์ค่ะ หุ่นยนต์ในที่นี้หมายถึงอะไรคะเด็กๆ หมายถึง ทำตามคำสั่งเหมือนไม่มีชีวิตจิตใจนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ตำรวจจับเสือดำหลังจากปล้นร้านทองไปได้สามวันนะคะ ขีดเส้นใต้คำว่าเสือดำนะคะ เสือดำหมายถึงอะไรคะเด็กๆ เสือดำหมายถึงโจรนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อสอบภาษาไทยข้อนี้กล้วยมาก คำว่ากล้วยค่ะ กล้วยหมายถึงอะไรคะเด็กๆ หมายถึงง่ายมากนะคะ มาถึงกิจกรรมช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะ ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าหกสิบนะคะ ตอนที่สี่แต่งประโยคโดยใช้คำพ้องเสียงคำพ้องรูปที่กำหนดให้นะคะ เช่นข้อที่หนึ่งค่ะคำว่าหมูค่ะ เด็กๆมาช่วยกันแต่งนะคะ ของครูค่ะ ครูแต่งว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลวันนี้ชนะแบบหมูหมูก็หมายถึงว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลวันนี้ชนะแบบง่ายนะคะ หรือง่ายดายนั่นเองนะคะ ข้อที่สองลูกช้างค่ะ ถ้าลูกช้างสอบได้ที่หนึ่งจะรำถวายพญามังรายนะคะคำว่าลูกช้างตัวนี้หมายถึงใครคะ หมายถึงตัวเราเองนะคะ ต่อไปค่ะ ใจปลาซิวค่ะ อ่าครูแต่งได้ว่าพอเห็นทีมคู่แข่งสูงใหญ่ทุกคนก็ใจปลาซิวกันหมดนะคะ ใจปลาซิวในที่นี้หมายถึงเป็นไงคะ ใจสอบนั่นเองนะคะ คุณครูฝากเด็กๆนะคะ กลับไปแต่งประโยคข้อที่เหลือด้วยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องคำพ้องเสียงคำพ้องรูปนะคะ คุณครูฝากเด็กๆทำงานข้อที่เหลือหน้า ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ด้วยนะคะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ ในคลังความรู้ของโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ